การแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ที่แท้จริงนั้นก็คือวัคซีนนะครับ ตอนนี้หลายบริษัทในไต้หวันก็เริ่มมีความคืบหน้าในการทดลองวัคซีนดังกล่าวแล้ว โดยบริษัท ADIM ไต้หวันประสบความสำเร็จในการทดลองในสัตว์แล้วนะครับ และก็ได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขไต้หวันให้ดำเนินการทดลองในร่างกายมนุษย์ได้แล้ว โดยจะทำการทดลองในร่างกายของอาสาสมัครจำนวน หกสิบ คนที่โรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันคุณหลิวจงเจิงผู้จัดการทั่วไปของบริษัทนะครับก็บอกว่าตอนนี้นั้นจะเลือกอาสาสมัครวัย สิบเก้าถึงห้าสิบห้า ปีเป็นวัยฉกรรจ์ซึ่งเราจะต้องสังเกตอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นทางคลินิกอย่างละเอียดอีกประเด็นก็คือการตรวจเลือดว่าร่างกายมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อวัคซีนบ้างนะครับการทดลองวัคซีนทางคลินิกระยะแรกนั้นจะต้องปรับปริมาณวัคซีนให้มีความปลอดภัยและไม่เป็นพิษต่อร่างกายมนุษย์คุณจางเหลียนเฉิงผู้อำนวยการกองยากรมอาหารและยานะครับบอกว่าตามแผนการของบริษัทนั้นจะต้องทดลองอย่างน้อยสองโดสจากนั้นต้องสังเกตความเปลี่ยนแปลงของร่างกายว่าปลอดภัยหรือไม่และต้องตรวจเลือดด้วยเมื่อทราบผลการทดสอบแล้วนะครับจึงจะทราบว่าวัคซีนที่ไต้หวันผลิตเองจะวางตลาดได้เมื่อใดกฤษณัยสารภาพรายงาน